พูดตามในหนังสือเลยนะคะ ทั้งศาสตร์ญี่ปุ่นและศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกว่าต้องเป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ หรือไม่งั้นก็ขอนไม้นิดๆ เพราะขอนไม้จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ของเงิน และกระเป๋าสตางค์ที่มีซิปรอบเก็บเรียบ ถือว่าเป็นลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์ใบยาวเป็นลักษณะของกระเป๋าสตางค์ที่เงินชอบอยู่ แต่ถ้าใช้กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เงินสามารถเข้าไปอยู่ได้ทั้งใบ และก็ต้องไม่พับเงินด้วยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นต้องมีช่องแบ่งขั้นกลางพลังงาน เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกัน อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนี้นะคะ ด้านนอกจะมีที่สำหรับใส่สลิป เอกสาร หรืออะไรที่เป็นพลังงานด้านลบ ส่วนกระเป๋าสตางค์ใบสั้นก็จะมีช่องแบ่งขั้นกลางค่ะ เพื่อไม่ให้พลังงานปะปนกันและแถมอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ กระเป๋าสตางค์ที่ดีนะคะ ควรจะมีพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆค่ะ เพื่อเสริมในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภ ใครที่มีความเชื่อเรื่องศาสตร์สากลนะคะ ลองหาสัญลักษณ์กำกับจิตมาไว้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง เครื่องหมาย เอส ดอลลาร์สหรัฐ หรือไม่งั้นก็เครื่องหมาย infinity ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภให้กับคุณ ใครสนใจพุทธคุณความเป็นมงคลทั้งหมด และอยากได้เคล็ดลับดีๆเสริมการเงินและโชคลาภของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรา ทักมาที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ